ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของเรา พยายามฝึกฝนตนเองให้เกิดความเคยชินจิตที่ไม่สงบก็พยายาม สร้างให้มีให้เกิดขึ้น สติไม่มีก็พยายามสร้างให้มีให้เกิดขึ้นพยายามสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ให้ได้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมารู้จักแก้ไขตัวเรา ขยันหมั่นเพียรรู้จักรับผิดชอบ แต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมา เราต้องพยายามวิเคราะห์ทุกเรื่องในชีวิตของเราแล้วก็เพิ่มความขยันหมั่นเพียร ทั้งงานภายในงานภายนอก งานสมมุติงานวิมุตติจนกว่าจะจบทุกอย่างแต่งานสมมุติจบไม่เป็น งานวิมุตตินี่จบเป็น งานทางด้านจิต จิตจบละกิเลสหมดจดจิตไม่เกิด เขาก็จบกิจ แต่งานสมมุตินี่ก็ทำเพื่อยังอัตภาพทางสมมุติให้อยู่ดีมีความสุข ไม่ ทำไปให้ สมมุติได้อยู่ดีมีความสุข จบไม่เป็น ไม่เหมือนกับวิมุตติไม่เหมือนกับการชำระสสางกิเลส การชำระสสางกิเลสนี่ก็ ทำหมดจดเขาก็จบ มองเห็นหนทางทะลุปุโปร่งว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิด ก็ต้องพยายามสร้างตบะบารมี ความ ขันติความเพียรเพียรในการแผดเผากิเลส เพียรในการทำหน้าที่เพียรในความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี ก็พยายามกันอย่าปล่อยวันเวลาทิ้งอย่าปล่อยโอกาสทิ้งเสียดายเวลา เวลาภายนอกเราก็พยายาม ทำสมมุติให้เกิดประโยชน์เราก็พลอยได้รับประโยชน์นั้นด้วย คนอื่นมาก็พลอยได้รับประโยชน์นั้นด้วยได้อานิสงส์ทางสมมุติ ตราบใดที่จิตยัง ไม่หลุดพ้น ตราบใดที่จิตยังเกิดยังวิ่งอยู่ก็ต้องอาศัยอานิสงส์สมมุติถึงจิตจะหลุดพ้นก็ยังอาศัยอานิสงส์สมมุติ นอกจากกายของเราจะแตกดับนั่นแหละคือ จิตของเราก็ถ้าหมดจดถึงจะไม่ได้กลับมาเกิด ถ้าจิตยังเกิดอยู่ก็อาศัยอานิสงส์ผลบุญที่พวกเราได้สร้างได้ทำเอาไว้นี่แหละเกื้อหนุนส่งไปในวันข้างหน้าหรือในภพข้างหน้า เพราะว่าภพภูมิต่างๆวิญญาณต่างๆก็มีกันหมด ภพภูมิต่ำภพภูมิสูงภพภูมิกลาง จนกว่าจะถึงนิพพาน ซึ่งไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ก็ต้องพยายาม จะไปปล่อยวันเวลาจะปล่อยเวลาปัจจุบัน เราต้องทำความเข้าใจคำว่าปัจจุบันธรรมคือทุกขณะลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิต ความรู้ตัวสติปัญญาของทุกคนมีกัน เพียบพร้อม แต่เป็นสติปัญญาอยู่ระดับของสมมุติอยู่ระดับของโลกียะกับการสร้างบารมี ตราบใดที่ยังคลายจิตออกจากความหลงแยกรูปแยกนามไม่ได้ก็ยังอยู่ใน วงจรของการเกิดอยู่ ถ้าแยกรูปแยกนามได้ถ้าไม่ทำความเข้าใจถ้าไม่ละ มันก็ยังเกิดอยู่ ก็ต้องพยายามทำเอา ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ก็ มีความปรารถนาที่จะหลุดพ้นมีความปรารถนาที่จะให้ถึงจุดหมายปลายทาง ทำอย่างไรมันถึงจะถึงเราจะดิ้นรนยังไงมันก็ไม่ถึงถ้าอานิสงส์บารมีของเราไม่พอเราก็ต้องพยายามสร้างบารมีของเราไปเรื่อยๆถึงสักวันหนึ่งอานิสงส์ของเราเต็ม เปี่ยม เราก็คงจะถึงจุดหมายไม่ใช่ว่าอยากจะได้ตั้งแต่ทำอยากจะรู้ตั้งแต่ทำแต่การกระทำมันไม่มีมีแต่ความเกียจคร้าน มีแต่ความรับผิดชอบไม่มีความรับผิดชอบ มันจะไปได้ทรัพย์อันสูงได้ยังไง คนเราต้องมีความรับผิดชอบมีความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อยู่ตลอดเวลาคอยอนุเคราะห์คอย กระตุ้นเตือนตัวเองแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง อนุเคราะห์หมู่คณะเพื่อนฝูง ทั้งภายนอกภายในก็ไปด้วยกันควบคู่กันไปถ้าจะเอาตั้งแต่ข้างใน ภายนอกก็ยังลำบากอยู่การประพฤติปฏิบัติมันก็ยากก็ลำบาก ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กินที่นั่งที่ถ่ายที่เยี่ยว มันไม่พร้อมมันก็ลำบาก นี่แหละเราเรียกว่าสมมุติยังไม่บริบูรณ์ ถ้าสมมุติบริบูรณ์ สัปปายะที่พักก็สัปปายะอาหารการอยู่การขบฉันการกินก็สัปปายะหมู่คณะสัปปายะ ผู้น้อยก็คอยดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็คอยดูผู้น้อยอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ให้อภัยกันซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าจะคอยทิ่มแทงคนโน้นทิ่มแทงคนนี้นั่นแหละมลทินนั่นแหละอคติ กิเลส ผู้ใหญ่ก็ ให้เจริญพรหมวิหาร เป็นที่พึ่งของลูกของหลาน เป็นที่อนุเคราะห์ อะไรขาดตกบกพร่องทุ่มเทลงไปให้คน ข้างล่างได้อยู่ดีมีความสุขคนข้างล่างมีอะไรพอที่จะช่วยได้ก็ช่วยกัน ไม่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเพียงแค่สร้างความรับผิดชอบความเสียสละทำ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ห้องส้วมห้องน้ำเป็นอย่างไรไม่ว่าพระไม่ว่าชีแม้แต่ฆราวาสก็ช่วยกัน ตั้งแต่ปากทางถึงก้นครัว ปากทางเป็นอย่างไรถนนหนทางเป็นอย่างไรสะอาดไหมหรือมีเศษแก้วเศษ ตะปูจะคอยทิ่มแทงอยู่เราก็ต้องคอยมองดูมองบนมองล่าง ข้างบนมีกิ่งไม้กิ่งไหนจะหักใส่เราก็ต้องดู ถึงปากทางถึงก้นครัวโรงครัวก็เหมือนกัน คนทำครัวนี่ลำบากนะหนักด้วย ต่างก็ให้ช่วยกัน อนุเคราะห์กัน ต่างคนก็ต่างรับผิดชอบ นี่แหละกว่าจะได้ ดื่มได้ทานได้ฉันได้กิน คนครัวนี่ก็ต้องลำบากต้องแบ่งหน้าที่กัน อย่าไปแย่งกันทำรู้สึกว่าจะแย่งกันทำนะอยู่ที่ครัว ไม่ว่าโยมว่าชีครัวตั้งแต่จะไม่ได้ทำฉันทำบ้างกูทำบ้าง คนนั้นทำคนนี้ทำให้ช่วยกันทำหมดนั่นแหละ อย่าไปแบ่งแยกกันใครมีหน้าที่อย่างไรก็ช่วยกัน ผู้ใหญ่ก็อนุเคราะห์ผู้น้อย คอยให้อันนั้นไม่ดีนะอันนี้ไม่ถูกนะคอยแก้ไขกันไป ไม่ใช่ว่าไป อคติเพ่งโทษตั้งแต่กันคนนั้นทำดีคนนี้ไม่ทำคนนั้นเจ็ดขั้น ต่อไปข้างหน้าวันข้างหน้าก็ต้องรวมมาฉันที่ครัวทานที่ลงครัวหมุน บางสะพุงนี่ถ้าไม่มีแล้วก็ลำบาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็ต้องพยายาม รู้จักใช้รู้จักเก็บแล้วก็รู้จักประหยัดด้วยไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยปละละเลยเรื่องฟืนเรื่องไฟก็เหมือนกัน ยิ่งคนหมู่มากมาอยู่ร่วมกันมากแล้วยิ่งเพิ่มความประหยัดให้มาก ยิ่งมีมากเท่าไหร่เรายิ่งประหยัด แล้วก็ยิ่งทำให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่ว่าใช้อย่างฟุ่มเฟือย ยิ่งเป็นคนประหยัดใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่ามีมากมายเท่าไหร่ ใช้อย่างทิ้งทิ้งคว้างคว้างนั้นใช้การไม่ได้เราต้องประหยัดใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากให้ได้อานิสงส์ให้มากประหยัดช่วยกัน เราอาจทุกคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะอยู่ดีมีความสุขได้กินอิ่มน้ำสำราญอยู่ดีมีความสุข การบริหารเป็นอย่างไร ค่าฟืนค่าไฟค่ากับข้าวกับปลาค่าอาหารเป็นอย่างไร คนหมู่มากมันเป็นอย่างไร ยิ่งคนหมู่มากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มความรับผิดชอบความเสียสละความเป็นระเบียบให้มาก ถ้าจะเป็นจัดระบบระเบียบ คนหนึ่งคนเดียวไม่ได้ก็ต้องจัดให้หมดทุกคน ถึงจะอยู่ดีมีความสุขไปที่ไหนก็ให้เป็นระเบียบให้สะอาดให้งามตา ต่างคนต่างก็รักความสะอาดแต่ชอบความสกปรกก็ไม่ใช่ก็ใช้กันไม่ได้ทิ้งขว้างไปทั่ว ทุกเรื่องในชีวิตถ้าเราไม่วิเคราะห์ไม่พิจารณาจะเอาแต่ทำมันเอาไม่ได้นะ ต้องควบคู่กันไปหมดต้องหัดจัดตัวเองให้เป็นคนระเบียบ คนรับผิดชอบ ช่วยกันหลายคนก็รับผิดชอบช่วยกัน ก็ต้องพยายามเอายิ่งทางโรงครัวนี่ก็ยิ่งหนักขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะว่าญาติโยมก็เยอะพระเณรก็เยอะชีก็เยอะ ก็ต้องพยายาม ขยันหมั่นเพียรประหยัด แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้ทำช่วยกัน บางทีญาติโยมก็มาช่วยข้าวของก็เก็บให้เป็นระเบียบ อย่าไปทิ้งละเกะละกะก็จะได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอัน ญาติโยมก็จะหามาได้มาทำบุญได้ก็จะเจียดมาทำบุญได้ มาวิเคราะห์มาพิจารณาดูแล้ว พวกเราได้มาอาศัยอานิสงส์ตรงนี้อยู่ ก็พยายามสร้างประโยชน์สร้างบุญให้มากๆบุญภายนอกบุญภายใน จะเอาตั้งแต่ธรรมจะเอาตั้งแต่ทรัพย์ภายในแต่ข้างนอกไม่สนใจปล่อยปละละเลยมันไม่ได้หรอก เราก็ต้องพยายามกันเอาทุกคนก็มีบุญกันทุกคนก็ใจเป็นบุญกุศลกันทุกคนก็มีความเสียสละ เท่าๆกันหมดนั่นแหละ ผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็พยายามให้ เป็นผู้ให้เป็นผู้ให้อะไรผิดพลาดก็แก้ไขช่วยกัน อย่าไปว่ากันอย่าไปอคติกัน ถ้าทำคนเดียวมันหนัก ต้องทำช่วยกัน ทำหลายๆคน อะไรก็กูเองอะไรก็กูเองมันหนักนะ ต้องแบ่งกัน ผู้ใหญ่ก็นั่งดูผู้น้อยมีกำลังก็ช่วยกันล้างถ้วยล้างชาม ทำกับข้าวกับปลา อยู่หลายคนก็มีความสุขอยู่น้อยคนก็มีความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุขถ้าไม่มีความเสียสละจิตใจไม่กว้างจิตใจคับแคบอยู่คนเดียวมันก็ทุกข์ ก็ต้องพยายามเอานะเอาเราวันนี้เขาจะเรียนทำเป็นตอนนี้พากันไปพร้อมๆกันพากันสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะนี่เพียงแค่เล่าให้ฟัง